ເຫຼືອງຕຸ້ຍເລີຍ ເຫຼືອງຕຸ້ຍເລີຍ. โอ้ย สองโต โอ้ย เพิ่นกินหมาน ตุ้ยเลย โอ้ สองโตมั้ง โอ้ หมาน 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 ออกจากแคมป์บ้านพี่น้อง โอ้ย แสงแดดกำลังขึ้นเลย นี่ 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 ออกสายได้หน่อยหนึ่ง หมู่บ้าน หมู่บ้าน ซ้อมไปเลย <laughs> บ่ไปปาดเด้ <laughs> บางคนก็ได้เฮือนใหญ่ อยู่บ้าน อยู่บ้านนี่เสียงรบกวนเยอะพี่น้องนะ หลายนะ เสียงกบเขากบไม้เขาเฮ็ดเวียกนะ บางเทื่อบางคนกะเฮ็ดเฮือน บางคนกะเฮ็ดเฮือนรถหั้นนะ หลาย เสียงกบนี่ต่อแต่ต่อแต่ เดี๋ยวจุดใดก็มีพี่น้อง ปาโธ่ ลืมเลยนะ กล่าวทักทายสบายดียามเช้าพี่น้องนะ เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะ บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทยเฮาเนาะ หรือว่าฝั่งลาวก็ได้เนาะ เป็นหวัดได้หน่อยหนึ่งพี่น้อง ไป มื้อนี้อาวันสิพาพ่อแม่พี่น้องออกยามหลันได้ หลันห้าล่าง แต่บ่ฮู้มันสิถืกบ่เนาะ ใส่กะปูนานี่แหละ ใส่เข้าไปเนาะ ตำกะปูนาใส่ ออกไปยามเบิ่งนะ อาวันใส่แถวหนองเขาได้นะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ใส่เอาปลาเนาะ เฮาใส่เอาเอี่ยน ทำลายอันตัวดุดขันเขาเนาะ ถ้ามันได้ก็ดีนะ บ่ได้ก็ถือว่าแล้วไปนะ หม่องยามนี่คือฮกเลย นี่แหละ ต้นกกไม้ใหญ่ตัวนี้แหละ อาวันที่ยามนะ อาวันใส่อยู่หาสองล่างในหนองตัวนี้นะ ขึ้นเบิ่งนะว่ามันสิถืกบ่ สายได้นิดหนึ่งได้พี่น้องนะ ออกตอนเช้าเนี่ย เขาอาวันหนาว อาวันบ่ออก อากาศมันหนาว บ่ได้ บ่ได้ อาวันต้องออกสายๆ แน่ เขายามหมดก็แล้วแต่เขาเนาะ เลยเข้าทางนี้เลย อุ้ย น้ำหมอก น้ำหมอกขี้ฝุ่นหลายเลย ไปเหยียบขี้เขานะ เหยียบอุจจาระเขาสิเบิดเอาเลย เป็นยา เฮ้ย น่าจะบ่มีไผยามพี่น้อง ปัญหาคือมันสิถืกบ่นี่ เด้ ใต้กงไม้ใหญ่ น้องอันนี้น้องก็บ่ได้ใหญ่พี่น้อง แต่เอี้ยนมันสิมีหรือบ่นี่บ่ฮู้ ใส่หลันนะฮะ ยามหลัน ยามหลัน เฮ้ย เฮ้ย บ่แน่ บ่แน่ น่าจะบ่ถืกบ่เลย เฮ้ย เฮ้ย เออ มีโต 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 นี่ นี่ ถืก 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 เฮ้ย นี่ นี่ ติงอยู่ ติงอยู่ อุ้ย มีโต อุ้ย อุ้ย หาโตบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง โตน้อยๆ อยู่ สมคูน้อยนี่แหละ นี่ นี่ หาติงอยู่ เออ ประมาณอยู่พี่น้อง โอ้ย สั่นเลย ถือว่าหมานอยู่ได้พี่น้องได้นะ ท่านใดที่เข้ามารับชมช่องอาวันก็อย่าลืมติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้อาวันแน่ โอ้ ตัวนี้ก็คิดว่าบ่ถืกนะ ก้นบ่เปียก ลางซองคิดว่าบ่ถืกพี่น้อง ก้นบ่เปียกเลย เอ้า เอ้า หนัก เอ้า ถืก เอ้า เอ้า ถืก อู้ ตัวใหญ่ เออ พอๆ กันพี่น้องนะ โอ้ สองล่างสองตัวพี่น้อง อู้ย สองล่างสองตัวเลย มา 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 ถืกหมดสองล่าง เย็นนะ เย็นบ่ใหญ่นะ เย็นน้อย ถืกสองล่างเลย คักๆๆ เสียงเขากบไม้นะ อยู่บ้านมันวุ่นวายพี่น้องนะ มัน โนคู โอ้ มา หาเก็บถุงเยี่ยวใส่ไปนำทางพี่น้อง บัดเอาวัน ยามแล้วนี่ มันสิบ่มีอันใส่เด้ นี่ถุงนี้ก็ นี่ก็เอาถุงนี้ก็เอา ใส่สองถุง ทางเธอมันถือช่องสามตัว เมื่อคืนนี้มันบ่หล่มนะแต่หมอกตกหลาย น้องนี่ถือตัวใหญ่ในคว้าเนาะ มันยังไก่ อ๋อจะคัดมือเบิด <coughs> นี่ มองใส่จะเป็นแปนนี่พี่น้อง แปนนี่ บ่รู้มันจะถึกอยู่บ่เนาะ น้องนี่ทั้งยาวทั้งในเลย ยาวได้แต่บ่ได้ใหญ่น้องนี่นะ เอ้า โอ้ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยดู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  โอ้ตัวใหญ่เลยโอ้ ใหญ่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 พี่น้อง นี่โอ้โอ้ โอ้สองตัวมั้ง โอ้ โอ้ มานมานมาน อะไรครับครับพี่น้องนะยามสามลางได้สามโตเลยนะ หรือว่าถือช่องอันนี้กับบูฮูได้ นี่นี่นี่เอาอีลังหนึ่งใกล้กันใกล้กันพี่น้อง น้องนี่เอาวันใส่สามล่างน้องนี่นะ ลังหนึ่งใส่ทางนั้น โอ้ถือง่ายเลยโอ้ คักคักคัก โอ้บ่ถือมาลังนี่ ฮะมิดจ้อย เอาวันแล้วก็ปูหนาได้ใส่นะ กะปูเฮาบ่วะ มันบ่แม่น บ่ถืกพี่น้อง ลางนี่บ่ถืก โอ้โห ลางนี่หนักเลย คันบ่สองโตก็โตใหญ่ลางนี่พี่น้อง โตใหญ่มั้ง บ่ หางอยู่แต่เทิงพี่น้อง คันบ่สองโตแล้วแม่นโตใหญ่ หนักปานนี้นะ โอ้ บ่ โต น่าจะเป็นโตใหญ่ เอี่ยนใหญ่แน่นอนพี่น้อง เอี่ยนใหญ่นะ บ่แม่นสองโตนะ เอี่ยนใหญ่ เอี่ยนแดงนะ ยังอีกลางหนึ่งพี่น้อง ใส่อยู่หม่องใดวะ น้ำมันโคตรจะใส แหน่ แห้ว โอ้ ลางนี่ สองลางบ่ถืกนะ น้องนี่นะ ได้แต่สาม ได้แต่สามโต <coughs> ถืกแต่สามลาง บ่ถืกสองนะ ผิดพลาดสองพี่น้อง ถือว่าเอี่ยนบ่มีหรือว่าจั่งใดเนาะ อย่ามัน อย่ามัน บ่เป็นหยัง อาวันได้เลยเด้ ได้ใส่พอดี ขัวใส่ข้าวไหม้แล้วเนาะ โอ้ <coughs> เอ้ย เพิ่นมีกินหมาน ตุ้ยเลย ได้ โอ้ บ่เห่าบ่หยังเด้ บ่เห่าเอี่ยน อุ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย ตัวบ่ใหญ่ ตัวบ่ใหญ่ เฮ้ย ตัวใหญ่ ใหญ่จ้า เฮ้ย ตัวนี้ก็มีนะ ตัวน้อย โอ้โห กะปู กะปูมันเข้าได้จังได๋วะ ไปไกลเหลือเกิน อะไรหมาน้อย โอ้ย จับจังใดละให้มันอยู่นี่ โอ้ จะถึงถุงอาวันสิขาด นะ มีแต่ตัวแข็งแรง บ่ยาวจักดีเลย โอ้ หมาเก่งเหลือเกิน ขวัด ติ๊ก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  นี่ ไปซะ มันชี้ทางออกมา แล้วมันก็อยากออกไปด้วยไง ยากไหม ได้เอียนนี่ก็ยากได้ เบิ่ง ขอดเลยนะ นี่ โอ้โหย หมาน้อยนะเบิ่งพี่น้อง สิหากัดอาวัน หลานอาวันเบิดเลย โตหมานกระดิกระดอ <laughs> ตุ้ยเลย โอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง เหลืองตุ้ยเลย เหลืองตุ้ยเลย โอ้ย สองตัว โอ้โห เหลือง <laughs> โอ้ ใหญ่เลย โอ้ ปูตัวนึงนะ เฮ้ย อย่าดื้อหมาน้อย อย่าดื้อหมาน้อย โอ้ สองโตพี่น้อง เฉพาะยังหนักคึกๆ โอปป้า โอปป้า โอ้ ใหญ่ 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 หมาน้อยดื้อ หมาน้อยดื้อ ดื้อ ดื้อ โอ้ สองโต โอ้ โอ้ ไปได้ ไปได้ สิกัดไหม บ่กัดพี่น้อง เออ มันเหล่นะ ตัวนี้แข็งแรงเลย กัดบ่ กัดบ่ บ่กัด เหล่ซื่อๆ นะพี่น้อง <laughs> อย่าดื้อ <laughs> อย่ากัดของอาวัน เอาไงดีนี่ บ่มีกะละมังมาใส่เด้ โอ้ น่าจะบ่ไหวแล้วนี่ ให้มันถืกของแห้ง มันถืกดินทราย มันจะบ่ติงแฮงนะพี่น้อง ถ้าอาวันเอาอยู่หญ้า มันมีน้ำหมอกได้อยู่หญ้านะ มันก็เลยไปไหวนะ นี่ ถ้ามันอยู่หม่องดินนี่ ดินแห้งนี่ มันบ่ติง แบบไปบ่เก่งเลยนะพี่น้องนะ คือมันหมดแฮงเลยนะ เห็นบ่ฮะ ติงไปบ่เก่งนะ เฮ้ย อย่าดื้อ <laughs> อย่าดื้อ เออ มันสิกัดเอาโลดได้ปานนั้นนี่นะ <laughs> สองตัวนะมันดื้อ พอดีเลยนะพี่น้องนะ อาวันหาเก็บเอาสองถุงนะ พอดีได้ใส่ถุงละสองโตนะ สองถุง ถุงสองโต สุดยอดนะ หนักคึกๆ วันนั้นทองมาสองโต ขี้ดื้อ เจ้าขี้ดื้อ อย่าไปกัดถุงนะ อย่ากัดถุงนั้น อย่ากัด ນີ້ <coughs> ພໍດີສອງຖົງເລີຍ. ອາກຸຍ ສຸດຍອດ. ຖືວ່າໃສ່ລັນຫ້າລ່າງນີ້ຖືສາມລ່າງນະ ຖືສາມລ່າງແຕ່ໄດ້ສີ່ໂຕນະຮະ ຖືວ່າໂອເຄຢູ່ນະ. ເຊົ້ານີ້ຖືວ່າໂອເຄ ໝານພີ່ນ້ອງ ໝານນະ ພໍໄດ້ແກງໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວ ຫອມໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັກໆໆນະ ໂຕໜຶ່ງກໍໄຊໃຫຍ່ເລີຍນະ. ອາວັນຊອບແບບນີ້ແຫຼະ ໜ້າຈະອະລ່ອຍດີ. ໂອ້ ເຈົ້າຂີ້ດື້ສອງໂຕນີ້ ຂີ້ດື້ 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 ມານີ້ມາ. <laughs> ເຈົ້າຂີ້ດື້ ຂີ້ດື້ ຂີ້ດື້ ຂີ້ດື້. ເຂົ້າມາແຕ່ຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງນະ ສຽງລົດຕ້ອງໆໄປນະ ຕະຫຼາດເຫັນຊິວນະ. ຄືມື້ວັນເສົາວານນີ້ເນາະ ອາວັນກໍວ່າຊິລົງໄປຕະຫຼາດວະ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ລົງຊ້ຳນະ ມັນງັກໆ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ລົງນະ ວ່າຊິຖ່າຍວິວຊຸມຊົນຕະຫຼາດນ້ອຍບ້ານເຮົາໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ບ້ານດອນກອງເຮົານີ້ ເພາະວ່າດົນໆແລ້ວນະ ອາວັນທີ່ບໍ່ໄດ້ລົງຖ່າຍກັນເນາະ ເປັນປີກວ່າແລ້ວ. ອາວັນກໍຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງຢູ່ ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ລົງນະ. ອີກສັກມື້ສັກມື້ອາວັນຈະລົງນະ. ນີ້ ມື້ນີ້ໄດ້ສີ່ໂຕພີ່ນ້ອງນີ້ ປະມານນະ ສອງຖົງ ເກັບຖົງມານຳທາງນີ້ບໍ່ເສເປົ່ານະ ໄດ້ເລື່ອງນະ. ຖືວ່າເຢັນໃຫຍ່ກໍມີນະພີ່ນ້ອງນະ. ຖືວ່າໂອເຄນະມື້ນີ້ນະ ຖືວ່າຍາມເຊົ້າກັບບັນຍາກາດກໍພໍສ່ຳນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຝຸ່ນຫຼາຍນີ້ ຝຸ່ນຕາມແຄມທາງນີ້ຫຼາຍນະ ບໍ່ກ້າເຂົ້າເລີຍນະ ເຂົ້າປ່ານ້ອຍນີ້ນະ ຝຸ່ນເຕັມເລີຍເຂົ້ານະ. ເປັນຈັ່ງໃດກັນເນາະພີ່ນ້ອງນະ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າໂອເຄລະ ກາງເວັນນີ້ກໍພຸ້ນລະເປັນອາຫານ ຖືວ່າມື້ນີ້ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງນະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ພີ່ນ້ອງນະ ອາວັນຊິເລາະເຮົາຮອດບ້ານພຸ້ນແລ້ວເນາະ ໃຫ້ເອົາບັນຍາກາດບ້ານພ້ອມນະ ທາງເຂົ້າຮອດບ້ານແລ້ວກໍໄປຂັງໂຕນີ້ ໃສ່ຫຍັງ ໃສ່ຖັງໃສ່ຫຍັງຂັງໄວ້ນະ ເມັດກິນຫຼາຍມື້. ເຊົ້າລະໂຕກັບແຈ່ວເນາະ ແຈ່ວເລີງຈ້ຳກິນນະຮະພີ່ນ້ອງ. <coughs> ບາງຄົນມີເງິນໄດ້ກໍໄດ້ເຮືອນແບບເຮືອນກໍ່ເຮືອນດິນນະພີ່ນ້ອງນະ ກໍມີຫຼາຍ ຖືວ່າເລີ່ມພັດທະນາແລ້ວນະ ບ້ານເຮົາກໍດີ ເລີ່ມແບບມີນາຕາຄາສວນມັນເຂົ້າມານີ້ ແຕ່ເຮືອນອາວັນຍັງເປັນເຮືອນໄມ້ຢູ່ເລີຍ.
ส่วนหลายเป็นเฮือนไม้พี่น้อง ขนาดผ้ากระแตะยังมี เพราะว่ายังบ่ทันได้พัฒนาขึ้นไปไกลเทื่อนะ โห สีมันน้อย ตัวนี้ก็ยังบ่แล้ว อวนแดง เสียงอันไล่แนว คือตะวันเองนะฮะ ขึ้นไปค้างเอียนกัน จ๊ะเอ๋ โอ้โห อันนี้ก็ยังบ่ได้ห้อยเทื่อ เมื่อคืนนี้อาวันมาแล้วก็สรุปแล้วก็ให้เอื้อยล้างเลยเมื่อคืนนี้นะ วันนี้ก็สิได้ค้างลงน้ำปลาอีกนะ เอ้า เขียดซ้ำอยู่นี่นะ ปลาอยู่ไสล่ะ แล้วอาวันจะค้างใช้เอียนอาวันนี่ นี่ปลาอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวโห ค้างอยู่นี่ปลา แล้วเอียนอาวันเด้ สิค้างใส่เอียนเลย ยากอยู่เด้ มันวุ่นวายหลายอะไรแน่นี่ มีทั้งเสียงโฮงสี แล้วก็เสียงเขาเอิ้นนะ ลูกงูหยัง เจหั้นนะ ที่เจนะ เจได้ มันหลายอะไรแน่นะ อยู่บ้านนะ ถ้ามันวุ่นวายนะพี่น้อง ตอนเช้านะ ถ้าจะเป็นตอนเที่ยงก็เสียงตู้นะ หลายนะ โอ้ ฮ้อน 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 อาวันซอกหาที่ค้างได้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ นี่ ยังตีงอยู่เลยพี่น้อง โตบ่ใหญ่ก็ถือว่าโอเคแล้วส่ำนี้ มื้อวานนี้นะ ค่ำเลย อาวันจะได้ออกนะ พอไปขุดกะปูได้สี่โต กะปูนะ บ่จุ่มฮอดลันนะ ลันห้าลาง ขุดกะปูได้สี่โต ค่ำแฮง ส่ำนี้ก็พอว่าอาวันตำๆ ยัดเข้าไป มื้อนั้นก็นี่แหละ ได้มาก็สี่โต ส่ำกับกะปูเลย <laughs> โอ้ ถือว่าสุดยอดพี่น้อง ได้มาสี่โตส่ำกะปู บ่ธรรมดาได้พี่น้องได้ นี่เด้ บทสรุปของอาวันมื้อนี้ โตปลาไหลนะ กลางเว็นเจอกันแน่นอนนะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ กะแนวคนมันมัก นะ อาวันจะทำการเก็บตัวนี้ไว้เนาะ บาดนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาฮอดนี้พี่น้องนะ เจอกันคลิปใหม่เท่านั้นแหละนะ อาวันขอลำลาก่อน เจอกันคลิปใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพี่น้องนะ จั่งใดก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจซอยอาวันเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ ขอบคุณ ขอบคุณ <coughs> ว่าซั่น